สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ I am Ekka Channel นะจ๊ะ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็ ข่าวแรกกันเลยดีกว่า ข่าวแรก ผมจะอยากจะพูดถึง นักเรียน อ่ะต้องพูดต้องพูดแบบว่ามีครูคนหนึ่ง กำลังสอนอยู่เว้ย แล้วก็ นักเรียนเว้ยแอบถ่ายคลิป แฉคุณครูจริงๆจริงๆต้องต้องบอกว่า จะบอกว่าแฉเหรอมันก็มันก็แอบถ่ายคลิปแล้วกันนะว่า คุณครูเนี่ยไปบ่นกับ ม๊อบสนามหลวงเว้ยว่าแบบเฮ้ย อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นวิจารณ์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ในห้องเรียนในขณะที่กำลัง เรียนอยู่ เราไปชมคลิปกันก่อนละกันนะว่าเนื้อคลิปมันเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ
สามสี่คนเนาะครูเห็นไอ้ไอ้อ้วนผู้ชายหนึ่งคนไอ้อ้วนผู้หญิงหนึ่งคนนะที่ไปประท้วงบอกว่าถ้าไม่เปิดประตูให้จะพังประตูเข้าไป นะคะถ้าครูเป็นคนของธรรมศาสตร์ครูจะไม่เปิดให้มันพังเข้าไปปักหมุดนะคะปักไปตอนเช้านะมีพรามเพลิงอะไรเรียบร้อยและเด็กนักเรียนนั้นยังใส่ชุดนักเรียนอยู่อีกนะ เอ่อมีตัวแทนนะคะเป็นนักเรียนมั่งเป็นคนธรรมดาทั่วไปมั่ง ไปประชุมเอ้ยไปประท้วง ประท้วงนายกนะคะอยากได้สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันเสมอกันทุกคนต้องเท่าเทียมกัน อ่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไปประท้วง เสาร์กับอาทิตย์แล้วก็ไปปักหมุดไว้ด้วยนะคะเมื่อวาน
อ่ะโอเคก็ได้ฟังคลิปกันไปแล้วนะครับขอขอบคุณคลิปจาก ข่าวสดด้วยนะครับผม คำถามจากสังคมตอนนี้คือว่า คุณครู สมควรไหม ที่จะ เล่าอะไรให้ สิ่งเหล่านี้ให้กับนักเรียนฟัง ในคาบของชั้นเรียนประเด็นคือ ชั้นเรียนนี้ วิชาอะไร คุณครูคนนี้สอนอะไรอ่าก็ก็เดี๋ยวคงต้องไปดูกันต่อไปแล้วกันนะครับก็มันขึ้นหัวว่านักเรียนถ่ายคลิปแฉ คุณครูบ่นม๊อบสนามหลวงไม่แน่จริงทำแบบเนี้ย ไม่เจริญหรอกโอเค มันก็ อย่างที่บอกนะในในเนื้อหาคลิปอ่ะมันก็เป็นเป็นเรื่องเซนซิทีฟอยู่พอสมควรกับคนสองฝั่งนะครับก็ ดูไปเสพข่าวไปก็เอาไป พินิจพิจารณา ละกันนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วไม่อยากให้แบ่งข้างอยากให้มองกันด้วยเหตุผล นะครับผมแต่ก็รู้แหละว่า มันไม่มีหรอกเนาะเออสังคมตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วง หัวเรี่ยวหัวต่อนะครับผมรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนะจ๊ะ ไป